เอ๊ะมันยังไม่ละบางคนพนี้เอ๊ะยังมั่งนี่ซะเราว่า เราเคยเรียนจบสูงเหมือนกันล่ะพ่อไม่รู้ฟังนบีเล้งนี่ตัวเล้งในกุรอานปั๊บก็หมายความว่า เอามาอาไม้ได้เรียบร้อย ยึดถือปฏิบัติ Tiba-tiba betul wakeknyo นั่นเรื่องมันนั่น ท่านใดนั้น betul wakeknyo Wakeknyo wake barang yang ditafsir dan diamalkan itu บ้านเราว่าอะไรล่ะ betul wakeknyo ni betul yakni berbetulan dengan kata ahli tafsir dan kata ulama fuqaha dan muhaddisin. Betul wakeknyo ท่านใดนั้นมันตรงกับความเป็นจริงมันถูกต้อง นี่เลยนี่ฉันอ่านไปแล้วหะดีษนั้นอายัดนั้นนี่ทำพอตุกครูมาบอกทีหลังพอได้เรียนรู้โอ้มันถูกพอตีขนาด
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 0972779830
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Pertanyaan yang kedua, หน้าที่ 43 เลยเนาะ Bermula ini ialah pertanyaan yang kedua, jadi khabar bagi mubtada yang mahzuf. Takdirnya haza bermula ini ni yakni barang yang dalam zihin musannif itu. สิ่งที่ยังอยู่ในความคิดจิตใจมุศอนนิฟที่แกจะระบายต่อไปข้างหน้านี้ Ialah pertanyaan yang kedua เป็นคำถามที่สอง เอ้าขอถามว่าคือ Manakala kami tafsir Quran เมื่อใดเราทำการตัฟซีรกุรอาน Dan beramalan di dalamnya Quran itu atau di tafsir และถ้าเรายึดถืออามานปฏิบัติตามข้อมูลในกุรอานบอกนั่นแหละ ก็ปแปลมาแล้วมาเยอะ Atau lain daripadanya Quran itu หรือว่าอื่นจากกุรอาน yakni daripada segala hadis itu.
Atau lain daripadanya, daripada Quran, หรือว่าอื่นจากกุรอาน bayan น้อยๆ yakni daripada segala ahadis จากบรรดาหะดีษ ปึงกะปั๊บ หะดีษนี้นี่นบีว่าพันนี้พันนี้ โคลมอาไม้เลย เปิดกุรอานปั๊บนะ พอเราอ่านภาษามาลายูได้ แปลได้ ภาษาไทยปั๊บ ตัฟซีรเอง แล้วก็ยึดถืออาไม้เลย Tafsir dan beramal tu takluk dengan lehatan diri kami itu. ด้วยกับทัศนะความคิดเห็นความเข้าใจของเราเองนั่นแหละนะ Dengan lehatan diri kami, yakni อธิบายน้อยๆ ว่า dengan ketiadaan ilmu โดยที่ไม่มีความรู้นะ ความรู้ที่เราเคยศึกษาร่ำเรียนมาจากถูกครู จากกีตาบต่างๆ ความหมายนี่ แหลงง่ายๆ ว่า ใช้รอยีทัศนะความคิดเห็นของตัวเอง เอ๊ะ มันยังไม่ละบางคนปะนี้ เอ๊ะ ยังมั่งนี่ซะเราว่า เราก็เรียนจบสูงเหมือนกันล่ะ พอไม่รู้ฟังนบีแหลงนี่ ตัวแหลงในกุรอานปั๊บ ก็หมายความว่า เอามาอาไม้ได้เรียบร้อย ยึดถือปฏิบัติ Tiba-tiba betul wakeknyo. นั่นเรื่องมันนั่น ทันใดนั้น betul wakeknyo. Wakeknyo, wakek barang yang ditafsir dan diamalkan itu. บ้านเราว่าอะไรล่ะ betul wakeknyo ni, betul, yakni berbetulan dengan kata ahli tafsir dan kata ulama fuqaha dan muhaddisin. Betul wakeknyo, ทันใดนั้นมันตรงกับความเป็นจริง มันถูกต้อง นี่แหละ นี่ฉันอ่านไปแล้ว หะดีษนั้น อายัดนั้นนี่ทำ พอถูกครูมาบอกทีหลัง พอได้เรียนรู้ โอ้ มันถูกพอดีขนาด มาถูกมาทีหลังที่ว่า yakni berbetulan มันไปตรงกับ dengan kata ahli tafsir. ไปตรงกับอุลามะมุฟัสซิรีน คนนั้นว่า คนนี้ว่า อธิบายพันนั้น อายัดนั้น แต่ช่วงที่อธิบายตัฟซีรกุรอานนั้นไม่ความรู้นั้น ยึดถือปฏิบัติก็ไม่มีความรู้นั้น มารู้ทีหลังนี่เลยว่างั้น ไปตรงกับใครมั่งเลย Dan kata ulama fuqaha atau kata ahli tafsir. มาตรงกับคำพูดอุลามะฟุกอฮาคนนั้น ตรงกับอิบนุฮะญัรว่าพอดี มาตรงกับอิหมัมรอมลีว่าพอดี มาตรงกับอิหมัมซายูตีว่า Dan muhaddisin หรือไปตรงคำพูดมุฮัดดิซีน เช่นอิหมัมซายูตี ยกตัวอย่างเป็นต้น อิหม่ามบัยฮากี หรือมั่งล่ะ นี่ ถามว่า adakah memadai atau tiada ใช้ได้ไหมล่ะ มุศนิฟ คาถาปะนั้น <laughs> Atau tiada หรือใช้ไม่ได้ นี่มันจีถามในทางด้านว่าอามัลันที่ปฏิบัตินั่นแหละเนาะ ใช้ได้ไหมหรือใช้ไม่ได้ แต่จริงๆ แล้วนี่การไปตัฟซีรกุรอาน ไปตัฟซีรหะดีษ อธิบายด้วยเราะยีตัวเอง โดยปราศจากอิลมุความรู้นั้น ไอ้นั่นฮารัมอยู่แล้ว แต่เผอิญว่าอามัลันที่ปฏิบัติไปพลุกไปสอดคล้องไปตรงกันลาวดู ที่ฟุกอฮะคนนั้นว่า อะห์ลีมุฟัสซิรินว่า มุฮัดดิซีนว่า ไปพลุกเอาทีหลัง นี่มันสองมุมสองประเด็นนั่น ไอ้ประเด็นที่ไปตัฟซีรกุรอานโดยไม่มีความรู้ ยึดถืออามัลปฏิบัติ เอาตามกุรอานหะดีษโดยตรงโดยไม่มีความรู้ ใช้เราะยีตัวเองนี่ อันนี้ถือว่าฮารัมแล้ว เหมือนในหนังสืออัลบาจูรี อิบนุกอซิม เล่มที่ 1 หน้าที่ 118 บอกว่า ويحرم تفسير القرآن والحديث بلا علم นะ บอกว่า dan haramlah oleh mentafsirkan Quran dan hadis itu dengan ketiadaan ilmu. ฮารัมไปตัฟซีรกุรอาน ไปตัฟซีรหะดีษโดยไม่มีอิลมุ วิชาความรู้นี่ อีใช้สมองอากายเราะยีเรานี่ถือว่าฮารัม พอฮารัมทีหนึ่งแล้วไปอธิบายเองนี่หมายความว่าเอามายึดถืออามัลปฏิบัติ เผอิญไปพลุกว่ามันถูก <coughs> ถูกตรงกับคำพูดฟุกอฮะคนนั้น ไปตรงกับมุฮัดดิซีนคนนี้ ไปอธิบายกุรอานไปตรงกับนักตัฟซีรกุรอาน มุฟัสซิริน อะห์ลีตัฟซีรคนนั้นคนนี้ Adakah memadai atau tiada ใช้ได้ไหมล่ะ หรือใช้ไม่ได้ล่ะ โอ้ มุศนิฟ นั่นคือคำถาม Perjawabannyo, pertanyaan itu คำตอบเนี่ย มุศนิฟบอกว่า Bermula pertama-tama syarat bagi tiap-tiap beramalan itu. ตรงเนี้ยสำคัญที่สุดที่เราต้องจำเนี่ย Pertamo-tamo syarat-syarat แรกๆ เพื่อนเลย เงื่อนไขแรกๆ เพื่อนเลย bagi tiap-tiap beramalan ทุกๆ amalan ibadat ไม่ว่ามายัง ไม่ว่าถือบวช ไม่ว่าทำฮัจญ์ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ทุก amalan ibadat <coughs> syarat เริ่มแรกก่อนเพื่อนมัน ialah tahu khabar. Al-ilmu ต้องรู้ เขาว่ามาเลย มายัง มายังวันรายาสมมุติ เราว่าก็มายังวันรายา เรานะ เห็นรูปก็ยกมือ เรายกก็ก้ม เราก้มนี่ อันนี้มันเปล่านั่น ชารัตเริ่มแรกเลยทุกอามัลันอิบาดัต ialah tahu คือต้องรู้ นะ เช่นมันเรามายังนี่ เราก็ต้องรู้เลย มายังนี่คืออะไร ชารัตเท่าใด รุงกุนเท่าใด บาตายซอพันพรือ สุญูดพันพรือ รองโกพันพรือ อะไรพันพรือ ต้องรู้ Samo adolah iyo tahu itu di dalam Quran atau lainnyo lain Quran itu. Takmim pado kato tahu. ไม่ว่าการรู้นี่รู้จากอัลกุรอานโดยตรง ไอ้นี่บ่เรามาแน่นอนเลยนะ รู้จากอัลกุรอานโดยตรงก็คือระดับโบมุจตะฮิดมุตตะลอ ระดับบรรดาซะละฟุสซอเลห์ เหล่าซอฮาบะห์ เนี่ย พอรุ่นสมัยซอฮาบะห์นี่ ไอ้กิตาบบายูรี กิตาบอิอานะห์นี่หาไม่ เขารู้โดยตรงมาจากอัลกุรอาน จากหะดีษ เพราะฉะนั้นที่วาญิบจะต้องเรียนก็คือเรียนอิลมุฟิกฮ์ ยกตัวอย่าง <coughs> ไม่ใช่เรียนกิตาบฟิกฮ์ <coughs> นั่นที่วาญิบคืออิลมุฟิกฮ์ ไม่ใช่กิตาบฟิกฮ์ ไปลองคิดเลขตรงนี้ก็แล้วกัน คือแสดงว่าให้มีอิลมุวิชาของฟิกฮ์ ถึงแม้จะไม่ผ่านกิตาบสักทีก็ตาม เช่นคนนี้ร่ำเรียนวิชาฟิกฮ์นี่ก็คือไม่มีกิตาบเลย แต่ถูกครูบอก จดจำก็ได้ รู้ว่าชารัตรุงกุนพันนั้นพันนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นชารัตแรกคือจะต้องรู้ ไม่ว่าจะรู้มาโดยตรงจากในอัลกุรอาน atau lainnyo lain Quran itu หรือว่าอื่นจากกุรอาน ไม่ว่าจะเป็นหะดีษนะ ไม่ว่าจะเป็นกิตาบฟุกฮา นั่นรุ่นเรานี่อีไปรู้โดยตรงจากหะดีษจากกุรอานนี่หมดสิทธิ์ ขนาดจากอุลามะกลั่นกรองมาเป็นกิตาบตำราแล้วเนี่ย เราก็ยังอ่านถอยหน้าถอยหลังอยู่ อุลามะก็บอกไว้ชัดแล้ว เรายังไม่ปะฮัม ไม่ตะฟักกุฮ์ ไม่เข้าใจทีเลย นอแลนับภาษาอะไรอีเปียว โดยตรงมาจากในอัลกุรอานในหะดีษ อีเราสาว่าสมองเรามันเห็นนี่ อ่านปั๊บหะดีษนบีบอกเราก็ชัดนี่ อย่าสบประมาทเลยพี่น้อง ชัดก็จริง หะดีษนี้ไม่รู้ไปขวางหะดีษไหนอยู่มั่งดู นะ ไม่รู้หะดีษไหนนาซิค หะดีษไหนมังซูคอยู่มั่งดู เนี่ย เชื่อไม่ได้สมองเรานี่ นี่คือชารัตเริ่มแรกเลยคือจะต้อง tahu จะต้องรู้นะ ใส่ที่ว่าจะต้องรู้ล่ะ การรู้เป็นชะรัตแรก Bermula yang demikian itu, yakni keadaan tahu itu ialah pertama-tama syarat bagi tiap-tiap beramalan itu ialah hasilun wa sabitun kerana. Ha, jadi ilat bagi sesuatu yang mahzuf. Kerana jikalau tiada ditahu akan syarat. เพราะถ้าหากว่าเราไม่รู้เรื่องชะรัตนี่ Nescaya tiada sah masyrut, แน่นอน masyrut ก็ใช้ไม่ได้ เอาไหนล่ะ ชะรัต เงื่อนไขของอามัลัน คือเราจะต้อง tahu เราจะต้องเรียนรู้ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อว่าเราไม่มีการเรียนรู้ แน่นอน masyrut ก็คือเทียบๆ อามัลันนั้นถือว่าใช้ไม่ได้ นะ Seperti tersebut di dalam Zubad เสมือนได้มีระบุกล่าวในหนังสือมาตันซุบัดของเชคอิบนุรุสลานบอกว่า وكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل เนี่ย ในมาตันซุบัดของเชคอิบนุรุสลาน وكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل อันนี้นี่ นะ เด็กปอโนะมันหยอกกันเลยบ้างอะ เรียนปอโนะนี่ถ้าไม่จำเบตนี้นี่ เอ๊ะ เชยแล้วนะ พอก็พากันมาก อะไรความหมาย artinya. Dan bermula tiap-tiap mereka yang beramal ia, ya tiap-tiap mereka. Mubtada. สำหรับทุกๆ คนที่อามันปฏิบัติ amalan ni dengan ketiadaan ilmu โดยไม่มีความรู้ เพราะทำเลียนแบบเพื่อนไม่ได้ โดยไม่มีความรู้เนี่ย Bermula amalnya, amal tiap-tiap mereka itu mubtada ที่สอง ดังนั้นบรรดา amalan ที่คนนั้นทำนั้น ialah ditolakkan dia kan segala amalnya. Khabar. อัลลอฮ์ผลักไส tolak. อะไรผลัก Tafsir. Tiada diterimakan dia kan segala amalnya. อัลลอฮ์ตะอาลาไม่รับ أعماله مردودة ถูก tolak. Jumlah tafsiriyah pada kata mardudatun la tuqbalu. Tiada diterimakan dia. อัลลอฮ์ไม่รับ ที่มันปลุกมันตรงอยู่ความเป็นจริงว่า เอาโกโย ที่ว่า tiada diterima, ditolak. Dan jikalau berbetulan iyo, yo segala amalnyo nan dengan wakeknyo, wakek segala amalnyo sekalipun, ถึงแม้ว่าจะตรงความเป็นจริงสักทีก็ตาม เนี่ย สุญูดพันนี้นี่หมายความว่าหน้าผากเรากดเรียด ไม่รู้ทีว่าชะรัตสุญูดอะไรพันพรือ เขามาบอกทีหลัง วาญิบและตอนสุญูดหน้าผากจะต้องกดพื้นเล็กน้อย โอ้ ฉันทำอยู่พันนั้นนี่ มันถูกแล้วกันนั้น มาปลุกมาทีหลังนี่นะ เพราะฉะนั้นนะ มุศอนนิฟบอกว่า เป็น amalan ที่ ditolakkan dia, tiada diterimakan dia. นี่ ตัวกะชะรัตนี่ไปไกลได้บ้างอะ <coughs> มันกวาดไปหมดนั่นเลย ทุก amalan นั่นเลย ไปกว้าง และมี kato syair <coughs> นักกวีคนหนึ่งกล่าวว่า เนี่ย กล่าวสวย العلم بغير عمل ذنب كبير. العلم بغير عمل ذنب كبير. แค่ว่าอิลมูความรู้ที่ไม่อามานปฏิบัตินี่ ذنب كبير dosa yang besar iyo. นี่ก็บาปใหญ่ รู้เพแหละนะ ลอตเตอรี่ไม่ได้ หวยไม่ได้ แต่ว่านั้นเลย ไม่อามาน กะถามพันนี้นี่ชักหัวกลมช้างมาไปเป็นยานไป พอเผลอแทงหวยเสีย อันนี้ ذنب كبير หมายความว่าบาปใหญ่ والعمل بغير علم แค่ว่า อามานปฏิบัติทำขาแข็ง بغير علم แต่ไม่รู้แต่ว่า ไอ้นี่ ضلال شديد sesat ضلال sesat yang bersangatan iyo ضلال شديد หลงผิดอย่างแรง นี่ สองกลุ่มนี้นี่เราก็ไม่เอาทั้งคู่เลยเนาะ นะ ilmu بغير عمل ก็ไม่เอา เพราะ ذنب كبير والعمل بغير علم หมายว่าทำแต่ว่าไม่ศึกษาเรื่องที่ทำนี่ก็ ضلال شديد เราก็ไม่เอา والعمل مع العلم نور على نور นะ แค่ว่า การอามานปฏิบัติแล้วพร้อมกับมีอิลมู เอาทั้งสอง เรียนรู้มีอิลมูเรื่องนั้น และปฏิบัติให้ถูกต้อง نور على نور แค่ว่าเป็นนูรรัศมีสีแสงทับลงบนนูรนั่นแหละ นูรบนนูร มันสองนูรเลย นูรแรกก็คืออามาน นูรที่สองก็คืออิลมู فطوبى للذين على هذين ดังนั้นขอความผาสุกความสำเร็จทั้งหลาย ทั้งดุนยาอาคิเราะห์ ให้ประสบแก่บรรดาบุคคลที่อยู่บนฐาน هذين ทั้งสองประการนี้ ก็คืออามานและก็พร้อมด้วยอิลมู ซึ่งกวีแชร์บทนี้นะ ไปแลได้ใน Nah, tepi-tepi kitab Hidayatus Salikin, ข้างๆ หนังสือ Hidayatus Salikin หน้าที่ 74 ถึง 75 เดี๋ยวพี่น้องว่า เอ๊ะ จดไม่ทันแล้วนะ ไปแลมารอเจะตรงนั้นได้นะ قال المصنف رحمه الله تعالى. Kerana zahir bagi kata ulama yang mudawwinah mereka itu bagi ilmu halal dan haram. Kerana zahir bagi kata ulama, อัลลอฮฺตะอาลาไม่รับนี่อามัลันดังกล่าวเนี่ย ถึงแม้จะตรงความเป็นจริง เพราะซอฮิรปรากฏชัดเจนเลยนะ คำพูดของอุลามะ อุลามะไหน yang mudawwinah mereka itu bagi ilmu halal dan haram ซึ่งอุลามะเหล่านี้ได้แต่งตำรับตำราเอาไว้มากมาย เกี่ยวกับวิชาความรู้ในฮาลาลในฮารอม ก็บอกไว้หมดแล้ว เลยง่ายวะเนาะ ถึงเสร็จแล้วเรามาอ้างว่า เอ๊ะ ฉันไม่รู้นี่ นะ ไม่ได้ เนาะ ไม่ได้ ในบางละทีอุลามะก็ทำตำราไว้หมดแล้ว seperti tafsir เช่นเหมือนกิตับตัฟซีรเนี่ย เราชี้แล้วว่าอายัดนี้นี่มีความหมายพันพรือ อัลลอฮฺตะอาลาบอกพันพรือ ก็เราไปพึ่งกิตับตัฟซีรเขา Dan hadis, hadis lah Nabi แหลงพันนี้ ก็เราไปแลในชะรอฮ์หะดีษมีมากมาย บุคอรี มุสลิม นาซาอี ติรมิซี โบชะรอฮ์ ชะรอฮ์ Dan fiqh, ilmu fiqh พี่น้อง เราไปแลแล้วกิตับตำรับตำรา เพราะฉะนั้นเพียงที่เราอ้างเนี่ยว่าเราไม่รู้นี้ อันนี้บรรดาอุลามะเขาก็ไม่ยอมรับเนาะ Dan tersebut di dalam hadis daripada Jundub bin Abdillah, katonyo, kato Jundub itu. และได้มีกล่าวในหะดีษบทหนึ่งนะ รายงานมาจากท่านจุนดุบบินอับดิลลาห์ Katonyo, kato Jundub, sahabat Nabi. ท่านจุนดุบบอกว่า telah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ท่านนบีกล่าวเอาไว้ว่า من قال في كتاب الله عز وجل برأيه فأصاب فقد أخطأ. أخرجه أبو داود والترمذي وقال حديث غريب. Artinya, ท่านนบีบอกว่า barang siapa berkata ia, ya barang siapa di dalam kitabillah azza wa jalla. ใครก็ตามที่ไปกล่าวไปพูดอธิบาย kitabillah คือกุรอานนี่ dengan penglihatan dirinyo นะ berkata itu dengan penglihatan dirinyo, diri barang siapa โดยใช้ทัศนะความคิดเห็นของตัวเองนะ เห็นว่าซอฮาบะฮ์ก็อธิบายง่ายๆ นะ อิบนุอับบาสว่าได้ เราก็จี้ว่ามั่ง นี่มันเปล่ากันนั่นนะ อย่าไปเทียบกับอิบนุอับบาส อย่าไปเทียบกับซอฮาบะฮ์เลยพี่น้อง นะ ต้องเล่คนลาว ซอฮาบะฮ์ม่วนทำนูรี 7 วัน แล้วถามว่าแล้วตนนั้นได้สักเสี้ยวไหมกับซอฮาบะฮ์ล่ะ เขาไม่ทำนูรีก็นบีรับประกันชาร์โกญันนะห์ให้เขาแล้วพวกนั้น แต่ตนนี่เบอไปสวนสีอยู่โคกวัวชน บ่อนวัวชน <laughs> ไม่ทำนูรีให้ลาว ไม่ช่วยเหลือมัยยิตกะอี อ๋อ น่าคิดเลย เนี่ย นี่ก็เหมือนกัน เห็นซอฮาบะฮ์เขาตัฟซีรกัน เราก็ซาๆ ว่าอ่านกันแล้วเนี่ย เราก็อยู่ว่าได้กัน ใครที่ใช้รอยยีตัวเองไปตัฟซีรปั๊บ นบีว่า แล้ว maka betulnyo, nyo barang siapa itu แล้วมันถูกตรงนั้น ลาว พอแลๆ นั่นมันตรงกับอิบนุอับบาสพอดี สมมติ ถึงตรงก็ดี นบีว่า maka tersalah ia, ya barang siapa itu, faqad akhta'a ก็ถือว่าผิดนั่นแหละ นะ เนี่ย รับลุกไม่ได้นะ ก็ถือว่าผิดนั่นแหละ Dikeluarkan dia kan ini hadis oleh Abu Dawud dan Imam Tirmizi. Nah, hadis ni รายงานโดย <coughs> Abu Dawud และก็ Tirmizi เนาะ Dan katonyo, kato Imam Tirmizi ว่า iaitu, bermula iaitu, yakni ini hadis ni ialah hadis gharib. Nah, Imam Tirmizi ว่า hadis ni เป็น hadis gharib. Nah, wa qul gharibun ma rawa rawin faqat. Nah, คือ hadis ที่ผู้รายงานหนึ่งคนคนเดียว ก็เรียกว่า hadis gharib. นะ สองคนก็เรียกว่า hadis aziz. นะ สามคนก็เรียกว่า hadis masyhur. หลายๆ คนเป็นสิบๆ ก็เรียกว่า hadis mutawatir. คือจะบอกถึงคุณลักษณะของ hadis ชื่อของ hadis ว่า hadis gharib เนาะ Intaha Khazin นะ มุศยิฟขัดสำนวนทั้งหมดนี้เนื้อหามาจากนะ ตัฟซีร Khazin.
พอเข้าใจเนาะ นะก็สรุปว่าถ้าเราไม่รู้นี่แตะไม่ได้เลย ถึงอ่านหะดีษแต่หะดีษบทนี้เราไม่มีความรู้จากฟุกฮะมาก่อนไม่เคยได้รู้เราอีใช้ความคิดเห็นของตัวเราเองไม่ได้ เราอ่านแปลธรรมดาลูกเลย อายัดกุรอานนะก็เราอ่านแปลธรรมดาหะดีษเราก็อ่านแปลธรรมดาแต่ถ้าเราผ่านกิตาบตำรับตำราผ่านการเล่าเรียนผ่านโตครูผ่านเป็นวิชาความรู้อันนี้ เราสามารถนำมาอธิบายหะดีษนั้นได้ นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยผงชาลาซิดใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีดตรา 81 เท่านั้น